รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 9:30 น.นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายชาตรี บุญผุย นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2565 ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ LINE Meeting ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 6 มกราคม 2565 เวลา 14:30 น.นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด เข้าร่วมรับฟังการถ่ายทอดความรู้และซักซ้อมวิธีการใช้ชุดตรวจ ATK ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 7 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายสมเพชร สร้อยสคู รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนด้านอาชีพ กระทรวงแรงงาน ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ที่ตั้งหน่วยงาน เพื่อขอความเห็นชอบอนุมัติดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ 2565 หทัยภัทร สิมมา รายงาน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 045344632 ถึง 3 ติดตามผลงานและข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานได้ที่ Facebook หรือ YouTube สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี